ค่ะ ผักกรอบ กรอบจริงไหม หรือว่าแค่คอนเทนต์ กรอบจริงนะคะ มาลองชิมกัน ว้าว นี่ค่ะ อันนี้กันชื้น กระเจี๊ยบเขียว ลองดูว่ามันจะกรอบไหม กรอบจริงนะคะ ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ ฟังเสียง กรอบ แครอท ลองแครอทดิ กรอบค่ะ กีวี กรอบ เปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวๆ ออกรสเปรี้ยวเลย กลิ่นไม่ค่อยมี บีทรูท เห็ดหอมค่ะ กรอบ เหมือนบวบ น่าจะเป็นบวบมั้ง เผือก มันแครอท มันม่วง กล้วย พุทรา กรอบจริงค่ะ ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ เนี่ย กรอบๆเลย มันม่วง แข็ง กรอบ แข็ง มันแครอท กรอบๆเหมือนกัน เผือก มีความหอมเนอะ มีความหอมเผือกนะ หอมออกมาเลย ไม่เปลี่ยนนะเผือก หอมมัน อร่อยเหมือนเดิม กรอบจริงๆ กรอบมาก นี่นะ ถุงสีชมพู น้ำหนักเท่าไหร่ 251 กรัมเหรอ บ๊ายบายค่ะ กรอบจริงค่ะ